สวัสดีครับอยู่กับมิตซู SuperPro นะครับ
สวัสดีค่ะโจค่ะมิตซู MP ค่ะ
แล้วก็ส่งรถอีกแล้วโอ้โหนะครับ
ใช่
วันนี้ก็เป็นรุ่นในรุ่นของไททันเนาะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว GT เลยค่ะ ออโต้นะคะ
4 ประตูยกสูง GT เกียร์ออโต้นะครับเป็นสีขาวด้วยนะครับราคาตัวนี้อยู่ที่
943,000 บาทค่ะ
โอ้โหแล้วโปรเราก็จัดเต็มอีกแล้วนะครับโอ้โหก็คือวันนี้ลูกค้าใช้เงินเท่าไหร่ครับเนี่ย
โห ไม่ถึงหมื่นเลย อยู่ที่
โอ้โหก็คือ
9,999 บาทเท่านั้นเอง
อ้าวก็ง่ายๆจ่าย10,000ทอน1 บาทนะครับโอ้โห
โอ้ยังทอนคืนให้อีก10,000อีกบาทหนึ่งด้วย
ก็คุ้มๆไปเลยแล้วก็ไม่ใช่ว่าจ่าย 9,999 นี่ไม่ได้รถเดิมๆด้วยนะได้แต่งเข้าไปให้อีกต่างหากด้วยนะครับก็จะมีตั้งแต่
แต่ง ครบด้วย โอ้โหสุดยอดจริงๆค่ะ
โลโก้นี่แล้วไททันสปอร์ตนะครับ
ตกแต่งฝากระโปรงหน้า ใช่ เลือกสีได้นะคะ
แล้วก็ยังมีสเกิร์ตด้วยสเกิร์ตหน้า
เป็น RBS แท้นะคะ
ตัวนี้ มีพร้อมไฟ daylight ติดให้เลยมีห่วงแดงสวยๆให้เลย
อันนี้เลือกแบบมีห่วงแดงเนาะ
นะครับนอกจากนี้ยังมีซุ้มล้อ
ซุ้มล้อก็เป็นซุ้มล้อแบบมีหมุดนะคะ ของแท้มิตซูมอเตอร์เลยค่ะ
โอ้โหนะครับก็ตัวนี้ก็เนี่ยครับใช้999นะครับแต่งแบบนี้เลยผ่อนอยู่ที่ 12,000 กว่าๆเท่านั้นเอง
โอ้โห 12,000 กว่าเพราะว่าดอกเบี้ยเพียง 2.39% เท่านั้น
โอ้ถูกสุดๆนะครับก็คือลูก่ค้านี้เป็นพนักงานบริษัทนะครับรับเงินเดือนผ่านบัญชีนะครับมีประวัติดีซื้อคนเดียวได้เลยด้วยนะครับ
ใช ใช่ค่ะ โอ้จบง่ายๆ สบายๆ แล้วก็อย่าลืมเรามีตัวฟิล์มนะคะกระบะ liner แท้แล้วก็มีฟรีค่าจดทะเบียนให้ครบถ้วนเลยค่ะ
ใช่ใช่แล้วจริงๆรถออปชั่นตัวนี้ก็ถือว่ามาครบอยู่แล้วนะครับเพราะว่า
ใช่ GT ก็
เป็นตัวรองท็อปของเกียร์ออโต้
ใช่ค่ะ ก็คือมีกล้องรอบคันแล้ว แล้วก็เป็นเบาะหนัง
โอ้โห มีกล้องรอบคันเบาะหนังนอกจากนี้ล้อยังเป็นล้อขนาด18
เนาะ
นิ้วให้ด้วยนะครับกุญแจเป็นปุ่ม
อ๋อใช่ค่ะ push start
สตาร์ทนะครับกุญแจอัจฉริยะเนาะนอกจากนี้ยังมีระบบ
ค่ะ
Cruise Control นะครับล็อกความเร็วได้
ล็อกความเร็วค่ะ
มาครบเลย
ลดการเมื่อยล้าเวลาเดินทางไกลนั่นเอง
โอ้โห หล่อๆนะครับมาแบบนี้จบแบบนี้เลยนะครับนี่แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปส่งรถกันนะครับวันนี้ไปส่งที่ไหนครับเนี่ย
อันนี้จะประมาณพัทยาวันนี้นะคะไปเที่ยวพัทยากัน
แถวแถวสัตหีบพัทยาประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้ารออยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับเราก็ ไปส่งให้ลูกค้าสบายๆเลยนะเนี่ยโอ้โหไม่ต้องไปนะไม่ต้องมาด้วย
ใช่ค่ะ อ๋อไม่ต้องมาเองด้วยนี่น้องหมานะคะไปเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะวันนี้เป็นฮัสกี้ค่ะ
โอเค วันนี้เป็นฮัสกี้ไซบีเรียนฮัสกี้เลยนะครับโอ้โห
<laughs>
งั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านลูกค้ากันเลย
ค่ะไปกันเลยค่ะ
นะครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ที่จังหวัดชลบุรีใช่ไหมครับนี่นะ
นี่ชลบุรีประมาณพัทยาใช่ไหมคะแถวนี้
พัทยาคือบางใกล้ๆบางละมุงแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของรถแล้วนะครับคุณต้นนี่เองนะครับสวัสดีครับคุณต้น
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
งั้นวันนี้ได้รถถูกใจไหมครับ
ถูกใจมากครับคนนี้
อ่า
ถูกใจเลยนะครับ
ครับ
โอ้ได้แต่งได้อะไรเรียบร้อยเลยนะคะ
เนาะฮะ
ครับผม
อ๋อ
แล้วก็เลือกของแต่งเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นะครับก็ได้ของอะไรนะเราสั่งมีเอาซุ้มล้อสเกิร์ต
อืม
ครับ
โลโก้ด้วยนะครับโอ้โห
โลโก้อืมโอเคเลย
สวยๆเลยนะครับนี่แล้วก็มาส่งให้ถึงที่ทำเรื่องไม่ยากเนาะ
ครับผม
ทำเรื่องไม่
ทำเรื่องไฟแนนซ์มาบริการถึงที่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับง่ายมากเลย
ง่ายเลยเนาะ
โอ้ไม่กี่วันเนาะค่ะ
ครับ
โอ้
ก็ลูกค้าก็คือเครดิตดีก็เลยผ่านในโปรที่ใช้เงินไม่เยอะอืม
ที่เราทำเลยเนาะก็ 999โอ้โหจัดเต็มนะ
ค่ะ
99จัดเต็มนะครับแล้วก็ส่งให้ถึงที่ด้วยนะครับนี่นะครับฮะยังไงก็ฝากคุณต้นเชียร์หน่อยเนาะถ้าสมมติมีใครสนใจรถมิซูนะครับออกรถกับใครดีครับ
ครับผม ครับออกรถกับคุณก๊อฟเลยครับผม
โอ้เขา
อ่า
SuperPro สมชื่อนะครับ
ซูเปอร์โปรนะ <laughs> โอเค
<laughs> ค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับคุณต้นเนาะเดินทางปลอดภัยกันนะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะเฮงๆรวยๆค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ ครับ ใครสนใจโปรดีๆแบบนี้ครับติดต่อได้เลยที่ก๊อปปี้ซูซูเปอร์โปร
ค่ะแล้วโจมิโซเอ็มพีนะคะวันนี้ไปกันนะคะ
วันนี้ไปกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ